ลาวได้กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวทางการทหารที่น่าประหลาดใจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกกว่าทำไมประเทศขนาดเล็กแห่งนี้ถึงสามารถพลิกโฉมกองทัพของตนเองอย่างรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีใหม่ยุทโธปกรณ์รุ่นล่าสุดโดรนขั้นสูงและระบบขีปนาวุธระยะไกลที่ในอดีตหลายคนไม่คิดว่าลาวจะมีศักยภาพพอจะครอบครองได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆน้อยๆแต่เป็นการยกเครื่องกองทัพครั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนความสมดุลทางอำนาจของภูมิภาคได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ได้สร้างความสนใจจากนักวิเคราะห์ทั่วโลก ที่ต่างจับตาดูว่าลาวสามารถพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดในเวลาอันสั้นได้อย่างไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาลาวพึ่งพายุทโธปกรณ์ยุคเก่าเช่นอาวุธสมัยโซเวียตและเวียดนามอุปกรณ์เหล่านี้ยังคงใช้งานได้จริง แต่เทียบไม่ได้กับมาตรฐานทางทหารสมัยใหม่จนกระทั่งประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปชุดความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศใหม่ การเปิดประตูให้บริษัทคู่ค้าใหม่ และโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีสำคัญสำคัญทำให้ลาวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนา กองทัพประชาชนลาวเริ่มจัดหาเกราะรถรุ่นใหม่ ระบบขีปนาวุธแบบแม่นยำสูงและโดรนที่ใช้ระบบ เอ ไอ ซึ่งสามารถลาดตระเวนได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงปฏิบัติภารกิจโจมตีได้อย่างแม่นยำสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นกองทัพขนาดเล็กกำลังพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นกำลังป้องกันประเทศที่มีศักยภาพสูงและมีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาค หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่สร้างความประหลาดใจมากที่สุดคือระบบยิงขีปนาวุธระยะไกลที่ลาวนำมาใช้ รถยิงขีปนาวุธขนาดใหญ่ที่เราเห็นในขบวนสวนสนาม กลายเป็นสัญลักษณ์ว่ากองทัพลาวกำลังก้าวเข้าสู่มิติใหม่ ระบบเหล่านี้มีระบบชี้เป้าพัฒนาใหม่มีความแม่นยำสูงและเพิ่มพิสัยการยิงได้มากกว่ารุ่นเดิม แม้ว่าลาวจะไม่มีนโยบายใช้อำนาจทางทหารเชิงรุก แต่การมีระบบป้องกันประเทศที่ทรงพลังเช่นนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องประเมินศักยภาพของลาวใหม่ทั้งหมด ระบบเหล่านี้ยังมาพร้อมซอฟต์แวร์ควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ตัวเซ็นเซอร์นำวิถีที่ล้ำสมัยและอุปกรณ์ตรวจการที่ช่วยให้การยิงคมกว่าระบบปืนใหญ่ในยุคเก่าหลายเท่า อีกหนึ่งไฮไลท์คือ โดรนรุ่นใหม่ของลาวโดรนที่ลาวนำเข้ามาไม่ได้เป็นเพียงกล้องลอยฟ้า แต่เป็นโดรนที่สามารถบินอัตโนมัติ ตรวจจับเป้าหมายแบบเรียลไทม์และสามารถติดตั้งระบบโจมตีที่แม่นยำได้เมื่อจำเป็น บางรุ่นมีระบบ เอ ไอ ทำให้สามารถหลบสิ่งกีดขวางวางแผนเส้นทางบินและดำเนินภารกิจโดยใช้การควบคุมจากมนุษย์เพียงเล็กน้อย เทคโนโลยีนี้ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เพราะทำให้กองทัพลาวสามารถเฝ้าระวังชายแดนค้นหาและช่วยเหลือรวมถึงสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีได้โดยลดความเสี่ยงต่อกำลังพล ด้านเกราะรถหุ้มเกราะลาวก็ได้จัดหารุ่นใหม่ที่มีชุดเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น มีกล้องตรวจการกลางคืนเซ็นเซอร์จับความร้อนและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้นรถหุ้มเกราะเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับพื้นที่ภูเขาและป่าแน่นของลาว โดยมีระบบกันสะเทือนที่รองรับเส้นทางขรุขระได้ดีขึ้น หลายรุ่นยังติดตั้งป้อมปืนแบบควบคุมระยะไกลและระบบสื่อสารยุคใหม่ ทำให้กองกำลังภาคพื้นดินมีการประสานงานที่แม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิมมาก ในด้านสมรรถนะยานพาหนะรุ่นใหม่ของกองทัพลาวให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่ารุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งด้านความแรงของเครื่องยนต์ ความประหยัดน้ำมันความทนทานและความสามารถในการเคลื่อนที่บนเส้นทางสุดโหด การอัปเกรดนี้ทำให้กองทัพมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ในอดีตเคลื่อนกำลังเข้าไปได้ยาก นอกจากอาวุธและรถยนต์ยุทโธปกรณ์ ลาวยังพัฒนาระบบบัญชาการสมัยใหม่ที่ใช้การสื่อสารเข้ารหัสและระบบเรดาร์ตรวจการที่เชื่อมโยงกัน ระบบบัญชาการใหม่นี้ช่วยให้กองทัพสามารถติดตามตำแหน่งหน่วยรบ วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของเป้าหมาย และสั่งยิงหรือส่งโดรนเข้าปฏิบัติการได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว เป็นการอัปเกรดใหญ่จากยุคที่ยังใช้วิทยุระบบเก่า อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การพัฒนาครั้งนี้เกิดผลสำเร็จคือการฝึกกำลังพล ลาวไม่ได้เพียงซื้ออาวุธใหม่แต่ยังลงทุนในการฝึกเจ้าหน้าที่อย่างจริงจัง ตั้งแต่การฝึกควบคุมโดรนการป้องกันทางไซเบอร์การใช้งานระบบขีปนาวุธไปจนถึงการฝึกร่วมกับประเทศคู่ค้า ศูนย์ฝึกใหม่ที่มีระบบจำลองสถานการณ์ช่วยให้ทหารสามารถฝึกในสภาพจริงได้โดยไม่ต้องเสี่ยงใช้อุปกรณ์ราคาแพง พูดถึงเรื่องราคาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับลาวประเทศที่มีงบประมาณการป้องกันประเทศจำกัดจำเป็นต้องเลือกอุปกรณ์ที่คุ้มค่า มากที่สุดโดรนส่วนใหญ่ที่ลาวจัดหามีราคาตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์จนถึงประมาณ หนึ่งล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์และเวลาบิน แต่ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากเมื่อเทียบกับหมวดโดรนทางทหารระดับสูงของประเทศมหาอำนาจ ส่วนโดรนใช้ลาดตระเวนรุ่นเบาจะมีราคาถูกกว่านี้มากทำให้กองทัพสามารถใช้ได้อย่างแพร่หลาย สำหรับรถหุ้มเกราะลาวเลือกแบบที่สมดุลระหว่างความทนทานและราคา โดยเฉลี่ยแล้วรถหุ้มเกราะหนึ่งคันอาจมีราคาอยู่ระหว่าง สามแสน ถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องจับความร้อนหรือป้อมปืนควบคุมระยะไกลซึ่งยังถูกกว่าเกราะแบบตะวันตกที่มีราคาหลายล้านดอลลาร์ แต่ให้สมรรถนะสูงและเหมาะกับการใช้งานของลาว ส่วนระบบขีปนาวุธมีราคาสูงที่สุด โดยแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธหนึ่งคันอาจมีราคาตั้งแต่ สองถึงแปด ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับพิสัยยิงและระบบชี้เป้า แม้จะเป็นการลงทุนขนาดใหญ่แต่สำหรับลาวแล้วระบบนี้สร้างความมั่นคงและเพิ่มอำนาจการป้องกันประเทศได้อย่างชัดเจน ระบบสงครามไซเบอร์ก็เป็นอีกด้านที่ลาวให้ความสำคัญ แม้จะไม่โดดเด่นเหมือนรถถังหรือขีปนาวุธ แต่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากลาวกำลังใช้ระบบเข้ารหัสใหม่เครือข่ายสื่อสารปลอดภัยและซอฟต์แวร์ตรวจสอบข้อมูลเพื่อป้องกันการโจมตีไซเบอร์ที่อาจมุ่งเป้าชนิดข้อมูลสำคัญของกองทัพ การอัปเกรดนี้มีราคาที่ไม่สูงมาก แต่มีผลต่อความปลอดภัยของประเทศในระยะยาวอย่างชัดเจน เมื่อรวมทุกระบบเข้าด้วยกันเราจะเห็นภาพกองทัพที่ทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่ระบบขีปนาวุธที่รับข้อมูลจากเรดาร์ โดรนที่ส่งภาพเรียลไทม์เข้าศูนย์บัญชาการ รถหุ้มเกราะที่สื่อสารแบบเข้ารหัส ไปจนถึงทหารภาคพื้นที่ใช้เครื่องมือสื่อสารใหม่ที่รวดเร็วและแม่นยำ ทั้งหมดนี้สร้าง สถาปัตยกรรมกองทัพดิจิทัล แบบใหม่ให้ลาวซึ่งทำให้กองทัพตอบสนองภัยคุกคามได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมหลายเท่า สิ่งที่ทำให้คนทั้งภูมิภาคตกใจก็คือ ทุกด้านที่กล่าวมาเกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ประเทศที่เคยถูกมองว่าอยู่ท้ายตารางของกองทัพในอาเซียน กลับกลายเป็นหนึ่งในกองกำลังที่มีการพัฒนาเร็วที่สุด นักวิเคราะห์หลายฝ่ายคาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า ลาวจะมีขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ไม่แพ้กองทัพขนาดกลางในภูมิภาค และอาจขยายไปถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ ยานยนต์ไร้คนขับและระบบเรดาร์ที่มีความแม่นยำมากขึ้น การพัฒนาอย่างรวดเร็วของกองทัพประชาชนลาวกำลังเปลี่ยนมุมมองของทั้งภูมิภาค แม้ว่าลาวจะยังคงยึดมั่นในแนวคิด ป้องกันตนเองเป็นหลัก แต่ความพร้อมทางทหารที่สูงขึ้นทำให้ลาวได้รับการยอมรับและจับตามองมากขึ้นในฐานะประเทศที่พร้อมปกป้องอธิปไตยของตนอย่างมีประสิทธิภาพ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลง และในอนาคตเราจะได้เห็นความคืบหน้าที่สำคัญอีกมากมาย ตั้งแต่ระบบโดรนที่ล้ำกว่านี้ขีปนาวุธที่แม่นยำขึ้นไปจนถึงยานรบหุ้มเกราะรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม การพัฒนาของลาวกำลังกลายเป็นปรากฏการณ์สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และหลายประเทศกำลังจับตามองอย่างไม่กระพริบ ลาวได้กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวทางการทหารที่น่าประหลาดใจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกกว่าทำไมประเทศขนาดเล็กแห่งนี้ถึงสามารถพลิกโฉมกองทัพของตนเองอย่างรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีใหม่ยุทโธปกรณ์รุ่นล่าสุดโดรนขั้นสูงและระบบขีปนาวุธระยะไกลที่ในอดีตหลายคนไม่คิดว่าลาวจะมีศักยภาพพอจะครอบครองได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆน้อยๆแต่เป็นการยกเครื่องกองทัพครั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนความสมดุลทางอำนาจของภูมิภาคได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ได้สร้างความสนใจจากนักวิเคราะห์ทั่วโลกที่ต่างจับตาดูว่าลาวสามารถพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดในเวลาอันสั้นได้อย่างไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาลาวพึ่งพายุทโธปกรณ์ยุคเก่าเช่นอาวุธสมัยโซเวียตและเวียดนามอุปกรณ์เหล่านี้ยังคงใช้งานได้จริง แต่เทียบไม่ได้กับมาตรฐานทางทหารสมัยใหม่ จนกระทั่งประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปชุดความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศใหม่ การเปิดประตูให้บริษัทคู่ค้าใหม่ และโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีสำคัญสำคัญทำให้ลาวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนา กองทัพประชาชนลาวเริ่มจัดหาเกราะรถรุ่นใหม่ ระบบขีปนาวุธแบบแม่นยำสูงและโดรนที่ใช้ระบบ เอ ไอ ซึ่งสามารถลาดตระเวนได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงปฏิบัติภารกิจโจมตีได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นกองทัพขนาดเล็กกำลังพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นกำลังป้องกันประเทศที่มีศักยภาพสูงและมีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาค หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่สร้างความประหลาดใจมากที่สุดคือระบบยิงขีปนาวุธระยะไกลที่ลาวนำมาใช้ รถยิงขีปนาวุธขนาดใหญ่ที่เราเห็นในขบวนสวนสนาม กลายเป็นสัญลักษณ์ว่ากองทัพลาวกำลังก้าวเข้าสู่มิติใหม่ ระบบเหล่านี้มีระบบชี้เป้าพัฒนาใหม่ มีความแม่นยำสูงและเพิ่มพิสัยการยิงได้มากกว่ารุ่นเดิม แม้ว่าลาวจะไม่มีนโยบายใช้อำนาจทางทหารเชิงรุก แต่การมีระบบป้องกันประเทศที่ทรงพลังเช่นนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องประเมินศักยภาพของลาวใหม่ทั้งหมด ระบบเหล่านี้ยังมาพร้อมซอฟต์แวร์ควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ตัวเซ็นเซอร์นำวิถีที่ล้ำสมัย และอุปกรณ์ตรวจการที่ช่วยให้การยิงคมกว่าระบบปืนใหญ่ในยุคเก่าหลายเท่า อีกหนึ่งไฮไลท์คือ โดรนรุ่นใหม่ ของลาวโดรนที่ลาวนำเข้ามาไม่ได้เป็นเพียงกล้องลอยฟ้า แต่เป็นโดรนที่สามารถบินอัตโนมัติ ตรวจจับเป้าหมายแบบเรียลไทม์และสามารถติดตั้งระบบโจมตีที่แม่นยำได้เมื่อจำเป็น บางรุ่นมีระบบ เอ ไอ ทำให้สามารถหลบสิ่งกีดขวางวางแผนเส้นทางบินและดำเนินภารกิจโดยใช้การควบคุมจากมนุษย์เพียงเล็กน้อย เทคโนโลยีนี้ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เพราะทำให้กองทัพลาวสามารถเฝ้าระวังชายแดน ค้นหาและช่วยเหลือรวมถึงสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีได้โดยลดความเสี่ยงต่อกำลังพล ด้านเกราะรถหุ้มเกราะลาวก็